สวัสดีตอนบ่าย เอ ปอโฮ เซี่ยอูห่าว Good afternoon เป็นการทักทายในช่วงบ่ายครับผม คงจำกันได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 66 แล้ว เรายังอยู่ที่วงญาติ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของวงญาติแล้ว เพราะว่าถ้าจะแตกออกไปมันเยอะมากๆ ก็อย่างเช่น ภรรยาของกู่ก็เรียกว่ากิม ที่ผมข้ามๆไปเนาะ แล้วก็ภรรยาของเจ ก็เรียกว่าจิ้ม อย่างเงี้ย ก็มันเยอะจริงๆ แล้วก็หลานเหลินอะไรอีกเยอะ ผมก็เลยเรียกรวมๆว่าหลานชายหลานสาวนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูน้องสาว ภาษาฮกเกี้ยน เซียวเบอร์ ภาษาจีนกลาง 妹妹 妹妹 คำเหมือนนะ ภาษาอังกฤษ younger sister younger ก็แปลว่าอ่อนกว่านะครับ ลูกชาย ภาษาฮกเกี้ยน ตาปอเกี้ย สังเกตว่าเกี้ยนี่ก็คือกอไก่ควบกับงองูนะครับ ตาปอก็แปลว่าผู้ชาย เกี้ยก็แปลว่าลูก ภาษาจีนกลาง เอ๋อจือ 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 ก็แปลว่าลูกชาย ภาษาอังกฤษ son ลูกสาว ภาษาฮกเกี้ยนเรียกว่า จาบอเกี้ย สังเกตว่าเกี้ยกอไก่ควบกับงองู จาบอก็แปลผู้หญิง เกี้ยก็แปลว่าลูก ภาษาจีนกลาง หนี่เอ๋อ หนี่เอ๋อ หนี่ก็แปลว่าผู้หญิง เอ๋อก็แปลว่าลูก ภาษาอังกฤษ daughter หลานชาย ภาษาฮกเกี้ยน ตาปอซุน ตาปอก็แปลว่าผู้ชาย ซุนก็แปลว่าหลาน ภาษาจีนกลาง ซุนจือ ซุนจือ ภาษาอังกฤษ grandson แต่อันนี้เป็นลูกของลูกเรานะครับ แต่ถ้าเป็นลูกชายของพี่หรือน้องเรียกว่า nephew หลานสาว ภาษาฮกเกี้ยน จาบอซุน จาบอก็แปลว่าผู้หญิง ซุนก็แปลว่าหลาน ภาษาจีนกลางซุนหนี่ ซุนหนี่ ซุนก็แปลว่าหลาน หนี่ก็แปลว่าลูกสาวผู้หญิง ภาษาอังกฤษ granddaughter ถ้าเป็นลูกสาวของพี่หรือน้อง เขาเรียกว่า niece ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ